สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไลมาอยู่บ้านสวนค่ะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเช้านี้ตื่นขึ้นมาอากาศดีมากเลยค่ะอากาศเย็นสบายเลย ก็เลยมาเดินดูบรรยากาศรอบๆสวนแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศรอบๆบริเวณสวนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ดูค่ะช่วงนี้ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีไปหมดเลยค่ะดอกไม้ก็เริ่มบาน เดี๋ยวพี่ไลจะพาไปเดินดูนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะอากาศเย็นสบายวิวก็สวย ด้านนี้ก็จะเป็นปากทางเข้าสวนนะคะ มาดูดอกกุหลาบต้นนี้ สวยมากเลย แต่ว่าเริ่มบานหมดแล้ว ดูค่ะดอกใหญ่มาก โอ้สีสันสวยงามเลย ดูค่ะ แต่ว่าเสียดายค่ะ เริ่มบานเริ่มร่วงไปแล้ว มาดูด้านนี้กันค่ะด้านนี้ก็จะเป็นป่าไผ่ ปลูกไผ่ไว้หลายต้นเลยค่ะ ดูค่ะต้นไผ่สวยมาก หน่อไม้ชนิดนี้จะออกนอกกอนะคะอันนี้เป็นหน่อไม้หวานสามารถกินดิบได้ค่ะหน่อไม้ชนิดนี้ แต่ว่าปีนี้พี่ไลมาช้าไป ไม่ได้มาหลายเดือนค่ะตอนนี้หน่อไม้กลายเป็นต้นไผ่หมดแล้วสูงหมดแล้วค่ะดู ต้นไผ่สวยมากเลยต้นจะตรงแล้วก็ ต้นมันจะออกห่างๆกันแบบนี้นะคะ พอเวลา หน่อไม้ออกนอกกอพอเวลามันโตขึ้นมาก็จะต้นมันก็จะห่างๆกันอย่างที่เห็นเลยค่ะสวยมากเลย แต่ว่ายังมีอีก หลายหน่อเลยค่ะที่ยังพอเก็บกินได้ อย่างต้นนี้ค่ะอันนี้ยังพอเก็บกินได้ ต้นนี้ด้วยหน่อนี้ด้วย ดูค่ะ ต้นไผ่สวยมากเลย อันนี้ก็ของปีนี้นะคะกลายเป็นต้นไผ่แล้วดูค่ะ หน่อใหญ่มากเลย ปีนี้ ดูค่ะไม้ไผ่สวยมากเลย ที่เขียวๆนี่ของปีนี้นะคะหน่อนี้ก็ยัง ไม่สูงเท่าไหร่ นี่ค่ะ ดูหน่อนี้จะออกห่างจากกอเยอะมากเลย ดูค่ะแต่ว่าหน่อเล็ก ไปดูกออื่นบ้างค่ะ กอนี้หน่อไม้ก็สูงแล้ว ดูค่ะ โอ้อันนี้ยังไม่สูงเท่าไหร่ ดูค่ะสวยมากเลย หน่อนี้ก็ออกห่างจากกอเยอะเลย โอ้หน่อนี้ยังเล็กอยู่นี่ค่ะ ที่เห็นเขียวๆนี้เป็นต้น poison ivy นะคะ หรือว่าเป็นต้นพิษค่ะ ถ้าเกิดเราไปโดนมันจะคันมากเลย แล้วยิ่งคนที่แพ้หนักๆนะคะ ถึงขั้นต้องไปหาหมอเลยค่ะ ถึงขั้นเป็นไข้แล้วก็จะเป็นผื่นคันเต็มตัวไปหมดเลย จะคันมากแล้วก็คันยาวนานด้วยค่ะ คันเป็นเดือนเลยค่ะบางคน พี่ไลก็แพ้เหมือนกัน มาดูหน่อไม้ต่อค่ะ ต้นนี้ก็ออกเยอะเลยดูค่ะ นี่สองหน่อนี่ยังไม่สูงเท่าไหร่ ดูด้านนี้มีอีกหลายหลายกอเลย โหดูหน่อสองหน่อนี่ใหญ่มากเลยแต่สูงแล้ว ดูค่ะ เสียดายมากเลยช่วงนี้พี่ไลไม่ค่อยได้ไปไหน ไม่ได้มาบ้านสวนด้วยก็เลยไม่ได้เห็นช่วงที่หน่อไม้ยังเล็กๆ หน่อไม้ยังเตี้ยๆ ตอนนี้สูงหมดเลย โหดู กอนี้ปีนี้ออกเยอะมาก ที่ยังไม่สูงก็มี หน่อหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกหน่อนะคะ ยังไม่สูง อันนี้ก็เป็นหน่อของปีนี้หมดเลยนะคะ ดู ที่เป็นไผ่เขียวๆนี่ก็ของปีนี้ อันนั้นอีก ต้นหนึ่งของปีนี้หมดเลย ด้านนี้ด้วยค่ะ หน่อไม้ ออกเยอะเลยปีนี้ โหต้นนี้ก็เยอะ นี่ค่ะ ต้นนี้ยังพอเก็บกินได้ยังไม่สูงเท่าไหร่ ต้นนี้ก็ยังไม่ค่อยสูงดูค่ะ ใหญ่มากเลย หน่อนี้ก็ยังเก็บกินได้อยู่ แต่กอนี้ไม่มีหน่อค่ะ มาดูชนิดนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ชนิดนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ขมค่ะ ต้นจะเล็กกว่า ก็เล็กกว่าด้วยค่ะ ค่ะ มีหน่อไม้เยอะเลย ต้นไผ่จะเล็กกว่าด้วยค่ะ ดู ต้นเล็กน่ารักเลย ต้นไผ่พอเวลาแก่จัดก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นไผ่จะเป็นสีดำ เห็นเขาบอกว่าต้นนี้จะเป็นหน่อไม้ขมนะคะ มีหลายต้นเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ขมเหมือนกัน ต้นนี้ก็เป็นหน่อไม้ขมเหมือนกันต้นนี้ออกเยอะเลยค่ะดู หน่อเยอะเลย ที่ยังไม่สูงเท่าไหร่ก็มี เพิ่งออกเลยค่ะ นี่ค่ะพอเวลาแก่จัดแล้วก็จะเป็นสีดำ ต้นจะเป็นต้นเล็กๆสวยมากเลยค่ะก้อนนี้ โอ้ที่สูงไปแล้วก็มีนี่ค่ะ พอเวลาต้นยังไม่แก่ก็จะยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ ถ้าแก่จัดไปก็จะเป็นสีดำแบบนี้กลายเป็นสีดำเลยค่ะ ก้อนนี้สวยมากเลย หมดแล้วค่ะแล้วก็จะมีด้านหลังสวนก็มีนะคะต้นไผ่ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เราจะพาไปดูแถวนี้ ดูค่ะ ตอนนี้ลมกำลังพัดมาเย็นสบายมากเลย ลมพัดอ่อนๆ วันนี้พี่ลายมีนัดค่ะมีนัดกับน้องแคทพากันไปตกปลา ตอนแรกมีแผนว่าจะไป เก็บเห็ดค่ะช่วงนี้เห็ดมาแล้วเริ่มออกแล้วแต่ว่า ดู พยากรณ์อากาศแล้วเขาบอกว่าวันนี้ฝนตกหนักค่ะก็เลยไม่ไปเก็บเห็ด เปลี่ยนแผนไปตกปลากันค่ะ ดูดอกไม้แถวนี้กำลังเป็นดอกตูมเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลย นี่ถ้าเกิดอีกหน่อยบานเต็มที่ก็จะสวยมากเลยค่ะ ฝั่งโน้นก็มีเยอะมากปีที่แล้วพี่ไลเคยทำคลิปไปถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามพี่ไลมาก็จะเห็นนะคะ มันจะมีหลายสีมากเลยมีทั้งสีแดงสีชมพูสีขาว เยอะมาก อีกหน่อยจะบานสะพรั่งเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะตอนนี้พี่ไลจะถ่ายต้นนี้ให้ดูอันนี้เป็น ยอดถั่วลันเต้าป่านะคะ ถั่วลันเต้าป่าค่ะ ยอดถั่วลันเต้าป่าจะอร่อยมากเลยดูค่ะดอกก็สวยดอกกำลังบานเลย อันนี้พี่เขยไปขุดมาจากในป่าค่ะเอามาปลูกไว้ในสวนนี้ แต่ว่ามีไม่เยอะเท่าไหร่ ดูค่ะยอดกำลังสวยเลย ปีที่แล้วพี่เลยก็ไปเก็บยอดในป่านะคะแล้วก็เคยทำคลิปไปแล้ว แล้วก็รอบนี้ถ้าเกิดว่ามีเวลาเดี๋ยวพี่เลยจะไปเก็บยอดกินแล้วก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีก ดูค่ะดอกสวยมากเลย ค่ะดอกกำลังบาน ดูค่ะยอดสวยมากเลยแต่ว่ามีไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มี ต้นนี้จะเป็นต้นพุทราจีนนะคะ กำลังแตกยอดใหม่เลย อีกหน่อยจะดกมากเลยค่ะ ต้นพุทราจีน นี่ค่ะ ตรงนี้อีกต้น มีหลายต้นเหมือนกันค่ะ ต้นพุทราจีน แต่ว่าต้นยังไม่โตเท่าไหร่ ไปค่ะ เดี๋ยวพี่ไลจะไปเตรียมตัวไปตกปลากันค่ะวันนี้ หลังจากเดินเล่นเสร็จตอนนี้พี่ไลกลับเข้ามาในบ้านแล้วค่ะ หาอะไรรองท้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพากันไปตกปลา นี่ค่ะ อยู่บ้านสวนกินอะไรแบบง่ายๆเลยค่ะ กินมาม่า นี่ค่ะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพากันไปตกปลา คลิปนี้ก็ขอตัวไปทานมาม่าก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ